สุโขทัยกับนครปฐมเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แล้วโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โหไม่ตรงครับคราดิโอ
โอ้เทคตัวขึ้นไปนี่สูงที่สุดแล้วนะครับ
เออร์เนสโตเปิดโค้งมาลูกนี้จับบอลได้วาโดแต่แถวสองจับแล้วก็กดลูกนี้ยังเซฟไว้ได้จะซ้ำอีกทีพิมพ์ประพบพิมพ์ประพบดึงจังหวะก่อนตรงกลางตัวหลังมีเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยัง super save ครับ พลิกแล้วก็ ผู้สินเหลืองไปแล้วนะครับ ยังไงครับ
แล้วมีเสียงเฮขึ้นมาในสนามเนี่ยเข้าช้ากว่าจริงครับ
โดนครับเรียบร้อยครับสิบคนครับซ้ายของพาดอนหรือว่าขวาของเลอสันโอ้โหเซฟได้ครับโอ้นี่ยิงไปทางที่วัฒนชัยอยู่นะครับ
โอ้โห เหลือ
เอาเล่นเร็วมาแล้วครับเล่นเร็วมาแล้วจังหวะนี้โล่งๆยิงแล้วก็โอ้โหไม่ตรง โอ้โหนี่สมาธิหลุดกันไปหน่อยนครปฐมครับโอ้เลสลี่ที่วิ่งไปหาผู้สินใหญ่ก่อนสังรามเปิดโค้งมาลูกที่เข้าหัวเลยโอ้โหโฉบมาครับธีรณัฐ โอ้แต่ว่ามงไม่ตรง
โยนถึงสามสิบเก้าลูก
ทีนึงครับโยนโด่งมาลูกที่ได้โขกโอ้โหไม่ตรง โล่งๆแล้วครับนี่เป็นโอกาส
วันนี้เนี่ยถ้าได้หนึ่งคะแนนถือว่าสำเร็จแล้วครับ
แล้วผู้สินก็เป่าจบเกมเลยครับสุโขทัยกับนครปฐมครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ